สวัสดีจ้า สวัสดีมื้อเช้าจ้า ไปส่งเด็กกลับมาแล้วจ้า ตอนนี้ ก็มานั่งกินน้ำมะพร้าว กินอันนู่นกินอันนี้กินบักม่วงแก้ว แล้วก็มัด แกะบะหมี่แห้งใส่จานก็จะกินเจ๊แก้วก็จะกินบะหมี่แห้งมื้อเช้านี้ อันนี้ก็จะเป็นไข่ อันนี้ก็จะเป็นไข่ ไข่แดงกินไข่ขาวหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นอาเฮ็ด เอาไว้ให้ยายทวด เอาเจ้าของจงไว้สามอัน มันเป็นไขมัน อันนี้ก็แกงไก่ แกงไก่จ้ะ แกงไก่จ้ะ อันนี้ก็ต้มพะโล้ เนี่ย ต้มพะโล้ใส่ไอ้นั่น ต้มพะโล้ใส่ซี่โครงไก่ แต่เด็กมันกินไข่ไปเบิดแล้ว เหลือแต่ซี่โครงไก่ พี่น้อง อาหารเช้ายายแก้ว มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องปองไป จักสิถ่ายอีหยังข่อยถ่ายจะงองแกงแมงอยู่จั่งซี้แหละ ถ่ายไปเบิ่งหลังบ้านแหน่อีหยังแหน่จั่งซี้ ร้องอีหยังหึ มึงฮ้องอีหยังมึงกินข้าว เออ บักห่าเอ้ยเนี่ย มึงอ้อนกินมื้อเช้ามึงก็กินไปแล้วมึงก็กินอีกหยังอีก เดี๋ยวมึงอย่ามัวเมียมึงอย่ามัวเมีย บักห่าเฮ้ย สนเฮ้ย มันสนมือสนไม้พี่น้องมันหิวน้ำมันใหญ่นะน้ำเบิด อืมบักตัวนี้ก็ถูกกัดแล้วกัดอีกอยู่เนี่ย อืมไปตักน้ำให้มึงกินเลยอีดำลงไป มึงจะไปแย่งเขาไป มันจะกินน้ำพี่น้องน้ำเบิดนะมันหิวน้ำ น้ำเบิดมันกินน้ำเก่งเก่งแมวอ่ะ บ้านต้นอีหยังมันสูงแท้ๆเฮ้ยไปตักน้ำให้แมวก่อนพี่น้อง ตรงน้ำตรงน้ำให้แมว ไป เทให้โอ้ยมึงเนาะพันมือพันไม้กูเนี่ย อืม อืมกินจ้ะ บักห่า เอ้ยมึงนี่ แล้วก็มาโชว์กับข้าวเหมือนเดิม <laughs> พะโล้แกงไก่ปลาเห็ด ไอ้มีบะหมี่แห้ง ผู้ใดชอบคลิปสั้นๆยังซี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแก้วในเด้อช่องเก้วตาพากิน Channel ที่จะทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อขอให้เขาว่าเบิ่งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญก้าวหน้าด้วยอาชีพการงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้าแคล้วคลาดอันตรายทุกสิ่งทุกประการเด้อจ้า เฮงเฮงรวยๆปังๆเด้อพี่น้องพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้หวยลาวเด้มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันศุกร์ สอง หกหนึ่งจ้า อย่าลืมซื้อหวยลาวเด้อพี่น้องยายแก้วลงวันศุกร์วันนี้ บ๊ายบาย